วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 เรื่องกันค่ะ นั่นก็คือมารยาทในเยอรมันนั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแจ็คอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมารยาทในเยอรมันค่ะ เวลาเราเชิญเพื่อนมาหรือว่าเพื่อนมาที่บ้านหรือว่าเราโดนเชิญนะคะ เราจะใช้เทคนิคไหนดีนะคะ <laughs> หรือว่าจะวางตัวยังไงดีเนาะ บางครั้งเราอาจจะแอบเขินหน่อยนะคะ แต่เราจะวางตัวยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แรกค่ะคือเรื่องของเวลา ในเยอรมันหรือชาวเยอรมันเนี่ยเป็นคนที่ตรงเวลามากเลยนะคะ ถ้าบอกนัด 12 โมงหรือว่าเที่ยงตรงนะคะ เขาก็จะมาเที่ยงตรงเป๊ะๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าสายจริงๆก็จะ 15 นาทีนะคะ แต่ถ้ามาก่อนก็ได้นะคะ 15 นาทีไม่ให้เกินนี้นะคะ อันนี้คือมารยาทในการตรงเวลาที่เยอรมันเนาะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าเฮ้ยชาวเยอรมันเนี่ยตรงเวลามากเลย สมมุติว่าถ้าใครไปนั่งรถไฟนะ จะรู้เลยค่ะว่าเขาไม่รอค่ะ นาทีเดียวเขาก็ไม่รอ วินาทีเดียวเขาก็ไม่รอนะคะ ไฟเนี่ยเราต้องไปรอเขาค่ะ <laughs> เรื่องที่2นะคะ เรื่องที่2เรื่องที่2เรื่องที่2นั่นก็คือเรื่องของเวลาเราเชิญใครมาที่บ้านนะคะ เราจะให้มือเขาก่อนหรือเขาให้มือเราก่อน อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ <laughs> เราต้องให้มือแขกก่อนนะคะ การจับมือเนี่ยคือถ้าเกิดเราอายุน้อยกว่าเราจะให้มือก่อน แต่ถ้าเราเชิญเขามาที่บ้านนะคะ ขอแนะนำให้มือเขาก่อน นั่นก็คือเราจะมีการจับมือกันนะคะ ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนั่นก็คือการหอมแก้มหรือกอดนะ เป็นเพื่อนที่แจ็คสนิทด้วยก็จะมีการกอดค่ะ แต่ถ้าเราไม่สนิทก็แค่ให้มือแค่นั้นก็พอนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือการมองตาค่ะ เวลาเราจับมือนะคะ เราต้องมองตาค่ะ <laughs> เราต้องมองตาทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราไม่จริงใจนะคะ <laughs> โอเคไหม แล้วก็เวลาดื่มนะคะ ดื่มอะไรสักอย่าง เช่น ดื่มไวน์ ที่เยอรมันเนี่ยเขาชอบดื่มไวน์กันนะคะ หรือว่าดื่มอะไรสักอย่าง ดื่มเบียร์ หรือว่าดื่มน้ำก็ช่างนะคะ ที่เราชนแก้วกันเนี่ย เราจะต้องมองตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยไม่จริงใจนะคะ เรื่องที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือการพูด Sie แล้วก็ du นะคะ ถ้าเกิดอายุน้อยกว่าเราเนี่ย เราสามารถพูด du ได้ เพื่อนเราเราสามารถพูด du ได้ แต่ถ้าอายุเยอะกว่าคนที่เราไม่รู้จัก แจ็คขอแนะนำให้พูด Sie ค่ะ Sie ตัวนี้จะใหญ่นะคะ Sie เนี่ยคือคนที่เราไม่สนิทด้วยหรือคนที่อายุเยอะกว่านั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปที่ไหนก็ช่างนะคะ หรือว่าไปยืนอยู่สถานีรถไฟนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปหาคนที่เราจะถามได้ แต่เราต้องใช้ลักษณะของการพูดคือ Sie บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบนะ <laughs> บางคนเขาอาจจะไม่ชอบ เอ้าทำไมคุณมาพูด du กับฉัน อาจจะชินในภาษาอังกฤษ ก็คือภาษาอังกฤษมีแค่คำเดียว นั่นก็คือ you ใช่ไหมคะ แต่ว่าภาษาเยอรมันเนี่ยเขาจะแยกระหว่าง du กับ Sie ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคุยกับใครที่ไม่รู้จัก Sie นะคะ ตัวที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการพูดคุยค่ะ ถ้าใครได้ภาษานิดนึงแล้วก็แอบจะคุยได้แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เจ๊ขอแนะนำว่าอย่าคุยเรื่อง politics แล้วก็ศาสนานะคะ politics ก็คือเรื่องการเมืองนั่นเอง เราจะไม่คุยค่ะ หรือว่าคนที่เราไม่รู้จัก หรือว่าเวลาเราโดนไปสมัครงานนะคะ เราจะไม่คุยเรื่อง politics หรือว่าเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องศาสนานะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็รักศาสนาของตัวเอง หรือว่าเราอาจจะพูดออกไปอาจจะมีข้อเสียกับเราได้ เพราะฉะนั้นขอแนะนำ2เรื่องนี้ตัดออกไปเลยค่ะ สรุปค่ะ 1 เรื่องเวลาตรงเวลาตลอดเลยค่ะ เราจะไปก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ หรือว่าไม่ให้เกิน 15 นาทีถ้าสายนะคะ หรือว่าไปก่อน 15 นาทีนะคะ แต่ไม่ให้มากกว่านั้นเนาะ เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการให้มือ ให้มือคือการจับมือนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดแขกมาที่บ้านเราให้มือเขาก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราอายุน้อยกว่าเราก็ให้มือเขาก่อนนะคะ เรื่องที่ 3 คือเรื่องของการมองตา นั่นก็คือเวลาเราชนแก้วเราดื่มอะไรกับเขานะคะ ดื่มไวน์ดื่มเบียร์นะคะ เราต้องมองตาด้วย เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราไม่จริงใจ หรือการจับมือก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้องมองตาด้วยห้ามหลบสายตาอย่างเด็ดขาดนะคะ โอเค เรื่องที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ du กับ Sie นะคะ เวลาเราพูด du เนี่ยก็เหมือนกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือคนที่เรารู้จัก Sie คือคนที่อายุเยอะกว่า แล้วก็คนที่เราไม่รู้จักนะคะ เรื่องสุดท้ายเวลาเราไปสอบสัมภาษณ์นะคะ เขาจะไม่พูดเรื่องของการเมืองแล้วก็ศาสนาค่ะ วันนี้แจ็คก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนได้นะคะ ใครที่มาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะให้มือเขาก่อนหรือว่ามองตาดีไหม <laughs> โอเค วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ Tschüss.